เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Kaidown นะครับ นี้เราก็มาเล่นเกม Granny กันนะครับ คืนที่หนึ่ง เออตื่นเช้ามาโอ้เตียงไม่ค่อยดีเลย นอนไม่ค่อยหลับ เอออย่างนี้ต้องไปนอนที่โรงแรมแล้ว บ้านคุณยายนี่มันน่าเบื่อจริงๆประตูไป ยังไม่เจอคุณยายนะครับ เฮ้ย เสียง ของตก แอบแป๊บ อ๋อคุณยายมันวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย แล้วมันจะเดินมาทำไมทางนี้ แล้วก็จะไปไงเนี่ย แล้ววันนี้เกมจะจบไหมเนี่ย คุณยายเดินมาแล้วนะครับ คุณยายออกแล้วครับ มาเปิดประตูนี้เราครับคุณยาย ออกไปสักที โอเคทุกคน ผมว่าเราต้องออกไปให้ยายฆ่านะครับ คุณยายน่าจะติดบั๊กแล้วนะครับ สวัสดีคุณยายวันนี้ เฮ้ย ไอ้นึกว่าติดบั๊กเดินไปไหนไม่ได้ โอ้โหว่าจะเกมเร็วสักหน่อย คุณยายสักติดบั๊กอีก คืนที่สอง คุณยายอยู่ไหนเนี่ย คุณยายอยู่ที่เดิมมั้ง นะ นี่คือ รูปอะไรไม่รู้ โยนไป โอ้ไม่น่าโยนเลยแต่คุณยายติดบั๊กอีก โอ้ยจบแล้ว จังหวะนี้ครับคุณยายไปแล้วครับ ผมต้องลุกขึ้นมา แล้วก็ออกประตูทางนี้ขึ้นไปชั้นบน หมอบ แล้วก็ลงไป ผมเดินช้ามาก จะเดินช้าไปไหนเนี่ย แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แอบตู้ครับ โอ้ย ตู้ ไอ้โอ้ยทันครับทัน ยายลงไปด้านล่าง เปิดมา สำรวจห้องน้ำด่วน ไม่มี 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 เฮ้ย ไอ้โอ้ย มันจะเล่นผ่านไหมเนี่ย ถ้าเล่นไม่ผ่านผมไม่ต่อแล้วนะครับ เพราะผมมีเกม ไอ้ คืนที่สาม ห้องน้ำมีอะไรเปล่า ไม่มีขอสำรวจก่อน คุณยายอย่าเพิ่งมา เจอกุญแจครับ กุญแจอะไรไม่รู้ แต่ขอแอบตู้กันละกัน ไอ้คุณยาย คืนที่สี่ครับ โอ้โห เดินนี่ขาเจ็บเลย คุณยาย ไอ้เชี่ยยาย โอ้มันเดินเร็วเหมือนเดอะแฟนเลย พังของ เร็ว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  คุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้ว รีบลงไปดิโอ้โหนึกคันช้าขนาดนี้เลยเหรอ เก็บกุญแจไป ไป ตั้งกลางประตูโอ้ยไอ้เหี้ยยาย ไอ้เหี้ย ปิดตู้ดีรออะไรครับ ไม่เจอกูหรอก เชื่อกูไม่เจอกูหรอก ไอ้ยาย ปิดดิครับรออะไร เปิดประตูมา เช็คดูให้ดีก่อน นี่มันคือห้องลับนะ ห้องลับต้องใช้อะไรนั่นอ่ะ เอาตรงนี้เปิดได้แล้วเนี่ย หนีตุ๊กตา เอาตุ๊กตาไปเผาดีไหมเนี่ย พังกำแพงไป แล้วคุณยายก็จะได้ยิน แล้วเราใช้โอกาสนี้ เห็นเปล่าเห็นเปล่าไม่เห็น เราจะใช้โอกาสนี้ไปสำรวจข้างบนก่อน เดินช้าเหลือเกินเนี่ยตอนหมอบเดินช้าเหลือเกิน นี่ห้องอะไร นี่อะไรอะ รีโมทแอร์ เฮ้ยเผื่อทำของเรือนอยากจะลงมาใช่ไหม รีบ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  รีบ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  นี่เหมือนตรงนั้นต้องเปิดตรงนี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะแน่ ย่าคุณยาย เฮ้ยอืม สิวเฉียด นี่คืออะไรล่ะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าเป็นไฟแช็กมั้ง หรือไม่ก็สเปรย์ เก็บมาเก็บมา รอคุณยายเดินลงมานะครับ นี่คือสูตรโกนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับเฮ้ยทำไมคุณยายลงมาช้าจังเลย เฮ้ย เฮ้ยตายอ่ะเอ้าจอค้าง โอ้ไม่เล่นแล้วโอ้โห ก็จบแค่นี้นะทุกคนผมไม่เล่นแล้วนะครับเพราะว่าผมจบแล้วนะครับจบเกมนี้แล้วนะครับ